สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี เป็นตัวแทนกระทรวงพาณิชย์ในภูมิภาค มี 4 กลุ่มงานและ 1 ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า กลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด กลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความสะดวกทางการค้า และฝ่ายบริหารงานทั่วไป และยังมีงานบริการประชาชนที่สำคัญ ได้แก่ งานจดทะเบียนธุรกิจ งานตรวจสอบบัญชีธุรกิจ งานทรัพย์สินทางปัญญา งานอนุญาตต่ออายุใบอนุญาตผู้ประกอบการค้าข้าว งานบริการข้อมูลข่าวสารตามพรบข้อมูลข่าวสาร งานให้คำปรึกษา และงานรับเรื่องร้องเรียนเป็นต้น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี ได้จัดตั้งศูนย์บริการประชาชน กระทรวงพาณิชย์จังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ชั้น 2 ฝั่งอ่างเก็บน้ำ เลขที่ 123 ตำบลตะกุด อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี เวลาเปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ ไม่หยุดพักบริการในช่วงเวลาพักเที่ยง สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีรถจักรยานยนต์รับจ้าง จากสถานีขนส่งจังหวัดสระบุรี จากสถานีรถไฟจังหวัดสระบุรี หรือเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว รถจักรยานยนต์ส่วนตัว มายังศูนย์บริการประชาชน กระทรวงพาณิชย์จังหวัดสระบุรี มีป้ายบอกทิศทางตำแหน่งที่ตั้งอย่างชัดเจน มีสิ่งอำนวยความสะดวก โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาดสำหรับรถเข็น ลิฟต์สำหรับผู้พิการ ห้องน้ำผู้พิการ มีพื้นที่ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง การออกแบบผังงานให้ประชาชนเข้าถึงได้สะดวก พื้นที่ให้บริการมีขนาดพื้นที่ให้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีการติดป้ายสัญลักษณ์เตือนภัยในจุดที่สำคัญ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ ที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ที่จอดรถสำหรับผู้ใช้บริการ ลิฟต์ เก้าอี้พักคอย น้ำดื่ม กาแฟ ฟรี Wi-Fi เครื่องพิมพ์ดีดสำหรับแก้ไขเอกสาร เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ต ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวอย่างเป็นธรรม มีจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มีจุดแรกรับ มีจุดวางคำขอแบบพิมพ์ แบบฟอร์มต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกคอยให้คำแนะนำ บริการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร และจัดเตรียมเอกสารก่อนเข้าจุดบริการ ทำให้ผู้รับบริการเข้าถึงช่องรับบริการได้อย่างถูกต้อง มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการในรูปแบบของ QR Code และการแจกแบบประเมินในรูปแบบของกระดาษ มีการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน เพื่อนำมาวิเคราะห์ผลการปฏิบัติงาน และมีการประชุมทีมงานเพื่อหาแนวทางการตอบสนองผู้รับบริการให้มากขึ้น ศูนย์บริการประชาชน กระทรวงพาณิชย์จังหวัดสระบุรี มีการให้บริการด้วยนวัตกรรม เช่น การใช้ระบบ QR Code ในการให้คำแนะนำในการจดทะเบียนนิติบุคคล และการเข้าถึงตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์ม การจดทะเบียนนิติบุคคลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังมีระบบการจองคิวออนไลน์ มีช่องทางการให้บริการหลากหลายช่องทางดังนี้ ช่องทางหลัก ณ ศูนย์บริการประชาชน กระทรวงพาณิชย์จังหวัดสระบุรี การให้บริการหนังสือรับรอง รับรองสำเนาเอกสารนิติบุคคล ทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านธนาคาร e-Certificate การให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น ระบบการจดทะเบียนนิติบุคคล Registration ระบบการให้บริการ e-Service การขอหนังสือรับรอง รับรองสำเนาเอกสาร ระบบการนำส่งงบการเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-Filing ระบบรับชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครื่อง EDC มีแอปพลิเคชันตรวจสอบข้อมูลนิติบุคคล งบการเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา รวมถึงการให้บริการให้คำปรึกษาผ่านแชทออนไลน์ของกระทรวงพาณิชย์ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี เฟซบุ๊กของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี และกลุ่มไลน์ต่างๆ เช่น การจดทะเบียน
การจดทะเบียนพาณิชย์ เป็นต้น
ทีมงานศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดสระบุรี มีความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการทุกงานบริการ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานด้านการให้บริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการทุกคน ตามคำขวัญของกระทรวงพาณิชย์ที่ว่า ฉับไว โปร่งใส มองไกล ใกล้ชิดประชาชน